นุศรา เปิดใจถึงโค้ชอ๊อตเตรียมคุม วอลเลย์บอลหญิงไทย ปี สองพันยี่สิบห้า ซาร่านุศรา ตำนานลูกยางหญิงไทยเปิดใจถึงทีมชุดปัจจุบันหลังออกไปเล่นลีกต่างประเทศเกือบยกชุดรวมทั้งโค้ชอ๊อตที่กลับมาคุมทัพในปีนี้ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นุศราต้อมคำ มือเซตตำนาน volleyball หญิงได้พูดถึงลูกยางสาวทีมชาติไทยที่ออกไปเล่นลีกต่างประเทศแทบทั้งทีมจะช่วยยกระดับทีมในรายการใหญ่อย่าง volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ได้ดีขนาดไหนรวมทั้งการกลับมาคุมทีม โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร นุศรากล่าวว่าจริงๆเราไม่รู้ว่าช่วยยกระดับหรือเปล่าเพราะทุกปีเรามีการแข่งขันในระดับนานาชาติทุกปีและเรามีการวางแผนแล้วก็เรามีการวางแผนในการฝึกซ้อมทุกปีอยู่แล้วและเชื่อว่ายังไงผลงานของสาวไทยของเราถ้าเราจะยกระดับได้คือต้องทำผลงานให้ดีที่สุดคือให้ออกมาดีมันถึงจะช่วยยกระดับคือถ้าเรายังทำผลงานยังไม่ดียังเสมอตัว volleyball ของเราอาจจะต้องรีบพัฒนาให้มากขึ้นเพราะแต่ละทีมก็พัฒนาขึ้นเยอะมากๆนุศรายังพูดถึงการกลับมาทำทีมของโค้ชอ๊อตโดยบอกว่าเราไม่รู้นะเมื่อก่อนกับปัจจุบันมันมีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าตั้งแต่โค้ชอ๊อตไม่ได้ทำทีมมาเราก็ยังไม่เคยเห็นว่าวิธีการวางแผนในการฝึกซ้อมหรือว่าการแก้เกมระหว่างการแข่งขันเป็นแบบไหนเพราะเดี๋ยวนี้ volleyball มันเปลี่ยนไปเยอะมากเราก็เลยยังไม่รู้อาจจะต้องไปดูที่ผลงานทีมจะมีรูปแบบผลแพ้ชนะออกมายังไงโปรแกรมของ volleyball หญิงทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบห้า มี สี่ รายการหลักคือเริ่มจากเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เริ่มเดือนมิยกรกฎาคมซีวีลีกต้นเดือนสิงหาคม volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เจ็ด กันยายน ซีเกม สองพันยี่สิบห้า วันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม